กัมพูชาสั่งปิดกระทันหันด่านช่องดงฝั่งตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีทำให้ชาวกัมพูชา และรถสินค้าตกค้างเพียบตม.กัมพูชาบอกไม่ได้จะเปิดเมื่อไรต้องรอคำสั่งจากส่วนกลาง เมื่อเวลา 10:45 น.วันที่ 13 มิถุนายน 68 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดความชุลมุนที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีเนื่องมาจากทางฝั่งกัมพูชาปิดประตูด่านช่องดงฝั่งตำบล บึงรังอกรอมเรียงจังหวัดพระตะบองส่งผลให้รถบรรทุกสินค้า ที่จะเข้ามาซื้อสินค้ายังฝั่งประเทศไทยข้ามกลับไปไม่ได้จำนวนหลายร้อยคันรวมไปถึงชาวกัมพูชาที่เดินเท้าข้ามแดนมาทำงานเมื่อทราบข่าวว่าทางฝั่งกัมพูชาปิดประตูด่านประเทศของตนเองรีบเดินเท้าข้ามกลับประเทศแต่ประตูด่านที่เปิดให้ประชาชนเดินข้ามก็ถูกปิดเช่นเดียวกัน ทำให้บริเวณรอยต่อข้ามแดนไทยกัมพูชามีทั้งรถจักรยานยนต์ และรถยนต์บรรทุกสินค้าจอดรอเพื่อข้ามด่านกันเป็นจำนวนมากโดยที่บนรถยังคงบรรทุกผลไม้และพืชผักที่ข้ามมาซื้อ และรอนำข้ามกลับไปยังประเทศกัมพูชา ซึ่งการปิดประตูครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณหน้าด่านของประเทศไทยเองก็ไม่ทราบว่าทางฝั่งประเทศกัมพูชาจะมีการปิดด่านโดยฝั่งไทยเองได้เปิดประตูให้รถและคนข้ามตามปกติ ต่อมาเวลา 11:10 น.ทางเจ้าหน้าที่ฝั่งกัมพูชาได้เปิดประตูบริเวณทางเดินคนข้ามให้ชาวกัมพูชาที่ยืนร่าอยู่บนสะพานข้ามกลับไปยังประเทศของตนเองทั้งยังพยายามเร่งให้คนกลับประเทศตัวเองให้เร็วที่สุด และมีท่าทีว่าจะปิดประตูคนเดินข้ามอีกครั้งส่วนประตูสำหรับรถวิ่งข้ามยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดตอนไหนอย่างไร ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณหน้าด่านบอกว่าก่อนหน้านี้ทางด่านบ้านผักกาดได้มีการปิดประตูด่านก่อนจากนั้นไม่นานได้มีการเปิดให้คนข้ามกลับไปก่อนที่ทางฝั่งด่านถาวรบ้านแหลมจะเจอการปิดด่านของฝั่งกัมพูชาเช่นเดียวกันตอนนี้ทางฝั่งไทยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เนื่องจากเป็นการปิดด่านของกัมพูชาเอง สอบถามนายราชาวกัมพูชาที่ข้ามมาขายของที่ตลาดชายแดนบ้านแหลมบอกว่าไม่มีสัญญาณเตือนหรือไม่มีใครแจ้งว่าจะมีการปิดด่านฝั่งกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าตนข้ามมาขายของในตลาดตามปกติแต่พอฝั่งกัมพูชาจะปิดประตู จึงให้ลูกเมียเดินข้ามกลับไปก่อนเหลือเพียงตนที่จะขี่รถกลับไปเท่านั้นเนื่องจากบ้านอยู่ไม่ไกลจากด่านยังไม่รู้ว่าถ้ากลับไม่ได้จะต้องทำอย่างไร ส่วนเรื่องที่ฝั่งกัมพูชาตัดอินเทอร์เน็ตไทยตนไม่ได้กระทบเพราะใช้ซิมไทยอยู่แต่หลังจากนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร จากนั้นเวลา 12:30 น.ผู้กำกับตม.ฝั่งกัมพูชาประจำด่านช่องดงตำบลรังอกรอมเรียงจังหวัดพระตะบองพร้อมกับตำรวจอีก 4-5 นายได้เดินทางข้ามมายังฝั่งไทยที่จุดตรวจผ่านแดนตม.จันทบุรีเพื่อพูดคุยกับพันตำรวจโทฤชุพัฒน์เหลาทองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองศุลกากร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมขอดูรถของชาวกัมพูชาที่ข้ามมาซื้อสินค้าและตกค้างก่อนที่ด่านจะปิดช่วงเวลา 10:45 น.
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของไทยได้มีการพูดคุยผ่านล่ามทราบว่าทางศุลกากรแจ้งว่าด่านอื่นๆที่อยู่ติดกับชายแดนไทย กัมพูชามีการเปิดด่าน เพื่อให้รถขนส่งสินค้า และขนข้ามกลับไปแล้ว มีเพียงด่านชายแดนบ้านแหลมที่ยังคงมีรถตกค้างอยู่ภายในตลาดบ้านแหลม และหน้าด่านทางตม.กัมพูชาซึ่งไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า จะเปิดด่านได้เมื่อไรต้องรอคำสั่งจากส่วนกลางเท่านั้น